สวัสดีครับ ผมร้านอินสุวรรณกรุ๊ปนะครับ วันนี้จะมารีวิว กล้องอินฟราเรดนะครับ L สาม ของ OWL นะครับผม เอ็น วี เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือให้นะครับผม นี่ก็ตัวกล้องนะครับผม เตรียมจะส่งให้ลูกค้าครับผมวันนี้หนึ่งตัว ก็จะมีของแถมให้มีซองให้นะครับ มีสายชาร์จให้ในตัวนะครับผม มีถ่านให้หนึ่งก้อน แล้วก็ อุปกรณ์ครับผม ถุงกำมะหยี่อย่างดีครับผม ทับตา OWL นะครับ แท้นะครับ นี่ก็จะเป็นขารางครับ แถมขาจับรางติดลำกล้องไปนะครับ กับหกเหลี่ยมครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ก็จะแถม ถ่านหนึ่งก้อนกับรางชาร์จหนึ่งอันนะครับผม